สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NV NeoVerse TH ช่องของคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีและยานยนต์แห่งอนาคตสุดล้ำ วันนี้เรามีคอนเทนต์สุดพิเศษที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่เหนือระดับของยนตรกรรมที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน รถที่รวมเอาพลังความหรูหราและความอัจฉริยะไว้ในร่างเดียว ต้องบอกก่อนครับว่าเนื้อหานี้เป็นคอนเทนต์แนวคิดที่สร้างขึ้นโดยปัญญาประดิษฐ์ Conceptual AI Generated Content เพื่อแสดงภาพของอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในโลกของรถยนต์พลังงานสูงสุดล้ำ และรถคันนี้คือ BYD Hyper Bugatti WB9 รุ่นปี 2026 ลองจินตนาการถึงรถที่เกิดจากการหลอมรวมระหว่างความหรูของบูกติกับนวัตกรรมพลังสะอาดจาก BYD และพลังขับเคลื่อนระดับ V8 Hyperdrive Generation ใหม่ทุกองค์ประกอบของรถคันนี้ถูกออกแบบขึ้นราวกับเป็นผลงานศิลปะจากอวกาศ รถที่ไม่ได้ถูกสร้างเพื่ออยู่บนถนนเท่านั้น แต่มันถูกสร้างเพื่อกำหนดนิยามของถนนใหม่ทั้งหมด เมื่อคุณมองเห็น BYD Hyper Bugatti WB9 ครั้งแรกสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือเส้นสายตัวถังที่ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวแม้รถยังจอดนิ่ง เส้นโค้งที่ลื่นไหลและเฉียบคมแสดงถึงพลังและความเร็วในเวลาเดียวกัน ตัวถังใช้วัสดุนาโนคาร์บอนไทเทเนียมไฟเบอร์ซึ่งมีความแข็งแรงกว่าเหล็กถึง 10 เท่าแต่เบากว่าถึง 60%พ่นด้วยสี Aurora Spectrum Black ที่สะท้อนแสงเหมือนปีกแมลงปอเมื่อกระทบแดด ด้านหน้าออกแบบด้วยกระจังลายโค้งลึกแบบ Dynamic Vortex พร้อมไฟหน้า Quantum LED Eye ที่ส่องได้ไกลกว่า 1.5 กิโลเมตร และปรับแสงตามสายตาของผู้ขับโดยอัตโนมัติ โลโก้ BYD และบุกติถูกหลอมรวมกันกลางฝากระโปรงหน้า ส่องแสงสีฟ้าเจิดจ้าราวกับพลังงานจากดวงดาว เมื่อคุณเดินเข้าใกล้รถจะตรวจจับผ่านระบบ AI Smart Presence Sensor และส่องแสงต้อนรับจากไฟใต้พื้นชื่อว่า Hyper Halo Path ที่สร้างแสงหมุนวนรอบรถเหมือนพลังงานกำลังเคลื่อนไหว ประตูเปิดขึ้นในแนวปีกระหนกคู่แบบ Butterfly Dual Motion โดยไม่ต้องสัมผัส เพียงแค่คุณยื่นมือออกไปในอากาศ ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในห้องนักบินของยานอวกาศระดับหรู เบาะทุกตัวผลิตจากวัสดุ Zero Gravity Alcantara Hybrid Leather ที่ถูกเย็บด้วยเส้นใยเรืองแสงและปรับอุณหภูมิได้อัตโนมัติตามชีพจรของผู้ขับ ภายในห้องโดยสารสว่างด้วยระบบ Ambient Spectrum Light 360 องศาที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีตามจังหวะดนตรีหรืออารมณ์ของผู้ขับ ระบบจะวิเคราะห์น้ำเสียงของคุณและปรับบรรยากาศให้เข้ากัน ถ้าคุณพูดด้วยน้ำเสียงสงบแสงภายในจะกลายเป็นโทนฟ้านุ่มแต่ถ้าคุณพูดด้วยความตื่นเต้นแสงจะเปลี่ยนเป็นสีแดงพลังแรงทันที พวงมาลัยทรง Infinity Loop Steering ผสานจอสัมผัส OLED ขนาดเล็กควบคุมทุกฟังก์ชันได้เพียงปลายนิ้วเดียว หน้าจอกลาง 22 นิ้วแบบโค้ง 3 มิติแสดงผลระบบ AI Drive พลังงาน และโหมดการขับขี่แบบโฮโลแกรมพร้อม HUD ฉายภาพลอยอยู่เหนือกระจกหน้าแบบ 3 มิติเต็มตาทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมากกว่ารถยนต์ ขุมพลังของ BYD Hyper Bugatti WB9 คือหัวใจสำคัญขององค์การปฏิวัติเทคโนโลยี มันคือเครื่องยนต์ V8 Hyper Hybrid Drive ผสานพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ขับด้วยแบตเตอรี่ Quantum Blade Cell ขนาด 190 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังสูงสุดรวม 1,350 แรงม้าแรงบิด 1,600 นิวตันเมตร เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.2 วินาที และสามารถทะยานต่อเนื่องจนถึงความเร็วสูงสุด 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ Multi-Speed Dual Sync Transmission ปรับรอบอัตโนมัติตามโหมดการขับ เช่น Hypertrack Urban Luxury และ Silent Space ระบบเสียงเครื่องยนต์จำลองโดย AI Sound Reactor ที่สร้างโทนเสียง V8 แท้ผ่านลำโพง Resonance รอบคันเสียงคำรามในโหมดสปอร์ตจะหนักแน่นดุดันเหมือนเครื่องยนต์จริง แต่ในโหมด Eco Silence จะเงียบสงบจนคุณได้ยินเพียงเสียงลมแผ่วเบาผ่านกระจก ระบบช่วงล่าง Active Airflow Suspension จะปรับแรงดันอากาศอัตโนมัติในแต่ละมุมของตัวรถเพื่อให้การยึดเกาะถนนดีที่สุด แม้ขับด้วยความเร็วสูงรถจะทรงตัวนิ่งราวกับติดรางแม่เหล็ก และเมื่อคุณเข้าโค้งแรงระบบ Hyper Torque Balance จะกระจายแรงบิดอัตโนมัติเพื่อรักษาความสมดุลในทุกองศา แบตเตอรี่ของ WB9 ใช้เทคโนโลยี Quantum Cooling Liquid Core ที่ระบายความร้อนด้วยของเหลวพลังนาโน สามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบ Hypercharge 500 กิโลวัตต์ที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 10 นาที เทคโนโลยีภายในของ WB9 ไม่ได้มีแค่ความแรง แต่ยังมีความฉลาดระดับปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง ระบบ Neuralink Drive จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับผ่านคลื่นสมองและการเคลื่อนไหว เมื่อคุณเพียงคิดถึงการเบรกหรือเร่ง AI จะรับรู้และตอบสนองทันทีโดยไม่ต้องกดแป้นใดๆระบบนี้ทำให้การขับรถกลายเป็นการสื่อสารระหว่างมนุษย์และเครื่องยนต์อย่างแท้จริง AI ผู้ช่วยส่วนตัว Nova Prime จะพูดคุยกับคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เช่นถ้าคุณพูดว่า Nova ฉันรู้สึกเหนื่อย ระบบจะตอบกลับว่า เข้าใจข้ากำลังเปิดโหมด Relax Drive และลดแสงในห้องโดยสารให้นุ่มขึ้น พร้อมเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ ที่มีคลื่นความถี่ตรงกับจังหวะการเต้นของหัวใจ เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกสงบ ภายในยังมาพร้อมระบบ Quantum Aroma ที่ปล่อยกลิ่นพลังธรรมชาติจากพืชหายากผสมผสานกับเทคโนโลยี Bio Essence ให้บรรยากาศหรูสงบเหมือนสปาในยามขับขี่ เบาะทุกที่นั่งมีระบบสั่นตามจังหวะเพลง เพิ่มความรู้สึกดื่มด่ำราวกับนั่งอยู่ในห้องคอนเสิร์ตส่วนตัว ระบบความปลอดภัยของ WB9 ถือว่าเหนือระดับที่สุดในโลกยานยนต์ AI Guardian 360 ใช้กล้องเรดาร์ 9 ตัวเรดาร์คลื่นแม่เหล็ก 15 จุด และกล้องรอบคันความละเอียด 16K ตรวจจับสิ่งรอบตัวได้ในระยะ 350 เมตร สามารถคำนวณเส้นทางของวัตถุเคลื่อนไหว และปรับความเร็วหลบหลีกได้อัตโนมัติภายใน 0.01 วินาที ในเมืองรถจะใช้โหมด Urban Autonomy ที่ช่วยขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ เร่งเบรกเปลี่ยนเลนและจอดโดยไม่ต้องสัมผัสพวงมาลัย ส่วนบนทางหลวงระบบจะเปิดโหมด Aero Glide ที่ปรับรูปร่างตัวถังเพื่อลดแรงต้านลมแบบเรียลไทม์ทำให้รถลื่นไหลและประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง 22%และเมื่อคุณขับในช่วงกลางคืนระบบ Celestial Roof จะฉายแสงดาวจำลองบนเพดานกระจกใสตามพิกัดจริงของท้องฟ้าเหนือคุณ ทุกดวงดาวจะส่องแสงเคลื่อนไหวตามตำแหน่งจริงของจักรวาล ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอวกาศ ดีไซน์ด้านท้ายของ WB9 คือความหรูในระดับงานศิลป์ไฟท้ายแบบ Hyper Infinity Beam วิ่งยาวเต็มแนวกว้างของรถเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับโลโก้ BYD Bugatti ส่องแสงสีฟ้าเงินเมื่อตอนกลางคืน เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องผสมเสียงพลังงานไฟฟ้าให้ความรู้สึกเหมือน เสียงของอนาคต แม้จะเป็นซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าแต่ WB9 ยังมีความสามารถในการเดินทางไกลด้วยระบบ Sky Terrain ที่ยกตัวถังขึ้นอัตโนมัติเมื่อตรวจพบเส้นทางขรุขระหรือหิมะหนาทำให้มันสามารถลุยได้แม้บนเส้นทางที่รถสปอร์ตทั่วไปไม่อาจผ่านได้ ด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร WB9 มาพร้อมระบบ Quantum Connect 7G ที่เชื่อมต่อโลกออนไลน์ความเร็วสูงกว่าอินเทอร์เน็ตบ้านถึง 50 เท่าผู้โดยสารสามารถชมวิดีโอ 8K เล่นเกม หรือประชุมออนไลน์ได้แบบเรียลไทม์ไม่มีดีเลย์ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Self Healing Body Coat สีรถสามารถฟื้นฟูรอยขีดข่วนเล็กๆ ได้เองภายใน 30 นาทีเมื่อโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ สีจะกลับมาเรียบเหมือนใหม่เสมอ นี่คือเทคโนโลยีที่ทำให้รถคันนี้ดูใหม่อยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณขับ WB9 คุณไม่ได้ขับแค่รถยนต์แต่คุณกำลังขับ เครื่องจักรแห่งอารมณ์ ที่ตอบสนองต่อคุณทุกสัมผัสมันรู้ว่าคุณต้องการอะไรรู้ว่าคุณรู้สึกแบบไหนและปรับทุกสิ่งให้เข้ากับคุณโดยอัตโนมัติ ตั้งแต่เสียงแสงไปจนถึงการตอบสนองของพวงมาลัย BYD สร้าง Hyper Bugatti WB9 ขึ้นเพื่อแสดงว่าอนาคตของยานยนต์ไม่ได้อยู่แค่ในสนามแข่ง แต่มันอยู่ในทุกหัวใจของผู้ที่รักความสมบูรณ์แบบ รถคันนี้คือการผสมผสานระหว่างศิลปะ วิศวกรรมและจิตวิญญาณของเทคโนโลยีขั้นสูง มันไม่ใช่แค่การขับแต่มันคือประสบการณ์ชีวิต ในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่พลังงานสะอาด WB9 คือสัญลักษณ์ขององค์การขับเคลื่อนที่ไม่ทิ้งรอยเท้าคาร์บอนแม้แต่นิดเดียว ใช้พลังงานไฟฟ้า 100%และสามารถผลิตพลังงานกลับเข้าสู่ระบบผ่านแสงอาทิตย์ด้วยหลังคาโซล่านาโนพาเนลที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้แม้ขณะจอด เมื่อคุณจอดรถและเดินออกไประบบจะสแกนพื้นที่รอบตัวและล็อกโดยอัตโนมัติ พร้อมเปิดระบบป้องกันการโจรกรรม AI Shield ที่สามารถจดจำใบหน้าผู้ขับและปิดระบบทั้งหมดหากมีคนแปลกหน้าพยายามเข้าใกล้ และในยามที่คุณกลับมาใกล้รถอีกครั้ง เสียงเบาๆจะดังขึ้น ยินดีต้อนรับกลับครับ พร้อมไฟวิ่งรอบตัวรถราวกับมีชีวิต รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของ แต่มันคือเพื่อนที่คอยปกป้องดูแลและตอบสนองคุณเสมอ นี่คือ BYD Hyper Bugatti WB9 สุดยอดยนตรกรรมแห่งปี 2026 รถที่เกิดจากพลังแห่งจินตนาการและเทคโนโลยีที่ไม่มีขอบเขต มันไม่ใช่เพียงเครื่องยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความสมบูรณ์แบบสูงสุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แนวเทคโนโลยีอนาคตและยนตรกรรมสุดหรูแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง NV NeoVerse TH แล้วพบกันในวิดีโอหน้าที่เราจะพาคุณก้าวต่อไปสู่โลกของรถยนต์แห่งอนาคตที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน สวัสดีครับ